สวัสดีครับทุกคน ผมเอิร์ธนะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมารีวิว Night Vision RNV-31 โอเค RNV-31 จาก Rick Tactical นะ ซึ่งตอนที่กล่องมันส่งมาเนี่ย ผมก็ได้แกะเปิดดูไปเรียบร้อยแล้ว มันก็มีของแถมมาให้ ก็เป็นหมวก หมวกแก๊ป มี ที่รองขวด เอามาทำไมก่อน อ่า นี่ แล้วก็เป็น hoodie จาก ไอ เอ็กซ์ Tactical นี่ก็เป็นของแถมที่มาในกล่องนะ ก่อนที่เราจะเปิดกล่อง Night Vision ขึ้นมา ต่อไปก็จะเป็น กล่องนี้ นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยที่ผมซื้อเป็นตัว White Phosphor หรือ เครื่องกรองแสงสีขาวนะ ซึ่งรุ่น RNV-31 เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ สาม แบบด้วยกัน มีตัวเขียว ขาวแล้วก็ เป็นตัวอัปเกรดจากขาวอีกทีหนึ่ง ก็คือ ตัวเขียวเนี่ยจะเป็นตัวที่ถูกที่สุด ซึ่งตัวเขียวเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ สี่พัน เหรียญ สี่พัน เหรียญดอลลาร์ ตัวนี้ที่ผมซื้อเนี่ยตัวที่ได้มาจะเป็นตัวที่อยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย เหรียญดอลลาร์ ซึ่งไม่ต่างกับตัวสีเขียวเท่าไหร่ จะต่างกันแค่สีเลย ตัวนึงจะมองเป็นสีเขียว ตัวนึงจะมองเป็นสีขาว ส่วนตัวที่แพงที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกพันแปดร้อย ดอลลาร์ ตัวนั้นเนี่ย จะเป็นมองแล้วเป็นสีขาวเหมือนกัน แต่ว่าจะมีความคมชัดสูงกว่า เวลาเราเดินออกไปมองอะไรมันจะเห็นแล้วมันจะชัดกว่า ตัวที่ผมมีอยู่ แต่ว่า เรื่องสีเป็นสีขาวเหมือนกัน โอเคนะ โอเค เรามาดูของข้างในกล่องกันเลยว่า ไอตัว Rick Tactical RNV-31 เนี่ยมันมีอะไรมาในกล่องบ้าง โอเค เปิดกล่องมา ก็จะเจอ สมุด Rick Tactical นี้เป็น เหมือนประมาณว่าใบขอบคุณนะ Dear Value Customer อันนี้เป็น Quick Standard Guide คู่มือ การใช้งาน เขาให้ไอ้สมุดเล็กมา เพื่อที่จะให้คนเนี่ย เปิดอ่านแล้วก็ใช้ได้เลยง่ายๆนะ แล้วก็มี ตัว Full Manual มาอีกทีหนึ่ง ก็คือ ข้างในเนี่ยจะเป็น บอกทุกอย่างเกี่ยวกับ Night Vision ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักหรือการใช้งานนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมี เอฟ โอ วี Field of View อยู่ที่ สี่สิบ องศา Field of View คืออะไร Field of View ก็คือ เอ่อเวลาเรามองผ่านไอตัวกล้องเนี่ยเราจะมองได้กว้างแค่ไหนนะ สี่สิบ องศาก็จะมองได้แค่ประมาณ ข้างหน้าที่เรามองแค่นี้ โอเค เวลาการใช้งาน ยี่สิบ ชั่วโมง แต่ ยี่สิบ ชั่วโมงเนี่ย เอ่อเป็นเวลาการใช้งานของเอ่อแบตเตอรี่ ด้วย หนึ่ง ดับเบิล เอ แบตเตอรี่เท่านั้นนะ เอ่อซึ่ง ดับเบิล เอ แบตเตอรี่ตัวนี้ ใส่เข้าไปในตัวกล้อง Night Vision ได้เลย แต่ถ้าใครอยากให้ แต่ถ้าใครอยากให้ กล้องมันทำงานได้นานกว่านั้นเนี่ยเขามี option ให้เลือกก็คือซื้อแบตเตอรี่แพ็คแล้วก็ติดไว้ข้างหลัง แล้วเราโยงสายมาต่อกับแบตเตอรี่เนี่ยเราจะใช้ได้ถึงประมาณ แปดสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว นะ ในนี้ก็จะมีเอ่อบอกข้อมูล ว่าเอ่อ เรา มีอะไรมาในกล่องบ้าง แล้วก็ไม่มีอะไรมาในกล่องบ้าง ซึ่ง จะเห็นได้ว่าไอตัว optional ตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่มีมาในกล่อง เป็นตัวที่เราต้องซื้อเองถ้าเราต้องการใช้นะ แล้วก็จะบอกวิธีการ ติด Night Vision กับหมวก Tactical หรือหมวกอะไรต่างๆที่เรามี มีการบอกถึงการติด Thermal ซึ่ง Thermal Unit ตัวนี้ เป็น Thermal ที่ใช้ได้กับ Night Vision ทั้งหนึ่งตาหรือสองตา หรือ สี่ตา แล้วแต่เลยจะใช้ยังไงนะแต่ตัวนี้ เป็นตัวที่เราสามารถซื้อแยกได้เพื่อที่จะให้ Night Vision เราเนี่ยมี ประสิทธิภาพการมองเห็นการจับความร้อนได้นะ โอเค แล้วก็จะมีบอกวิธีการใส่แบตเตอรี่ ซึ่งที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ก็คือ จะมีวิธีหนึ่งก็คือ วิธี ใส่แบตเตอรี่ ดับเบิล เอ เข้าไปข้างหน้า หรือ คุณจะซื้อเลือกซื้อแบตเตอรี่แพ็ค เพื่อที่จะใส่ ดับเบิล เอ ได้สองก้อนข้างหลังเพิ่ม ก็จะเพิ่มระยะเวลาการใช้งานไปถึง แปดสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว ทั้งๆที่เพิ่มมาแค่สองแบตเตอรี่เท่านั้น นะ โอเค ต่อไปเราก็จะมาดูกระเป๋า ตัวนี้ กระเป๋านี้ มากับ Night Vision อยู่แล้วนะ ไม่ต้องซื้อ มาพร้อมกับ Night Vision ตอนเขาส่งมาเลย ซึ่งเป็นกระเป๋าที่ดีอยู่มี แพดข้างหน้าให้ติดแพดอะไรที่เราต้องการธงชาติ unit อะไรก็ว่าไป ส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะเป็น MOLLE แบบนี้ เผื่ออยากเอาไปติด ไว้ใน vest เพื่อที่เอาไว้เก็บ Night Vision หรือว่าจะใช้เป็นอะไรอย่างอื่นง่ายเนี่ยก็ตามสบายตามชอบเลย นะก็มีตัวคลิป ตัวคลิปนี้ก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน โอเค เรามาเปิดดูชั้นแรกกันก่อนนะ ชั้นแรก ในกระเป๋าเราก็จะมี ผ้าเช็ด เลนส์ของตัว Night Vision มีกรอบไว้สำหรับติดไว้ข้างหลัง Night Vision นะ ให้เรามอง มองผ่าน กรอบนี้ ต่อไปก็จะเป็นแพด ก็มีแถมมาให้แพด แพดเท่ๆอย่างนี้กันเลยนะ หนึ่ง สอง อุ้ย ขนมาเพียบเลย สาม สี่ แพดนี้ ติดซะหน่อย โคตรเท่ โอเค ต่อไปที่แถมมาก็จะเป็นสติกเกอร์ เท่ ใช้ได้ ใครอยากให้ เอ่อ ใครอยากอวดรวย ก็เอาอันนี้ไปติดหลังรถ เขาก็รู้แล้วว่าคุณมี Night Vision ชั้นต่อไปก็จะเป็นชั้นของ Night Vision RNV-31 นั่นเอง นะ ซึ่งตัวนี้ผมได้แกะออกมาใช้ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ จะเห็นได้ว่าข้างหน้านี้มันจะ ถ้าใครเปิดเข้าไปดูใน เว็บไซต์ Rick's Tactical ข้างล่างผมจะแปะลิงก์ไว้เนี่ย จะไม่ได้มากับตัวเลนส์ตัวนี้ ซึ่งตัวเลนส์ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเพิ่ง ซื้อมาจาก Cold Harbor Supply เป็น ร้านค้าขายอุปกรณ์เกี่ยวกับ Night Vision ที่แคนาดา แล้วก็ส่งมาที่อเมริกานั่นเองนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาจะมากับตัวนี้เป็นตัว ครอบ เลนส์ของ Night Vision นะ มันก็จะไปอยู่ข้างหน้านี้ แทนไอตัวกรอบกันเลนตรงนี้อย่างนี้ นะ แต่พอใส่ไปแล้วเนี่ย ถามว่าใส่อันนี้กลับคืนได้ไหมมันก็ใส่ได้แต่ว่า มันค่อนข้างที่จะใหญ่เกินที่จะใส่ ผมก็เลือกเก็บถอดเอาถอดเอาออกไว้ข้างๆมันจะได้ ดู เรียบหรูง่ายๆนะ ในนี้ก็จะมี ตัวติด thermal เมื่อกี้หน้าที่เราหน้าเมื่อกี้ที่เราโชว์ไป ก็ มีมาให้สองอัน ซึ่งตัว unit ตัว build เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ plus เป็นวัสดุอลูมิเนียมซะส่วนใหญ่ อลูมิเนียมผสมเหล็กนะ จะเห็นได้ว่ามัน ปรับขึ้นลงอย่างนี้ได้ articulate ขึ้นลงอย่างนี้ ปรับขึ้นไปสุดอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็จะมีตัว adjust ปุ่มนี้ก็คือ เวลาเราจะปรับมันขึ้นหรือลงเนี่ยบางที มันอาจจะลง เอียงลงเข้ามากเกินไปบางคนตาห่างบางคนตาติดกันตาแคบอยู่ตรงจมูกก็มี นะก็ ใช้ตัวนี้เป็นตัวปรับว่าเราอยากให้มันเอ่อ drop ลงมาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะ ปรับให้เข้ากับสายตา แล้วคุณก็จะ ปรับขึ้นปรับลงได้โดยที่ไม่ต้องห่วงว่า มันจะเลยตาคุณไปแล้วต้องมานั่งปรับเล็กๆน้อยๆอีกทีนึง ก็หมุนตัวนี้ ส่วน แบตเตอรี่ ก็ จะอยู่ข้างหน้าตรงนี้ ซึ่ง การเปิดการปิดก็เหมือน ปุ่มเปิดเหมือนกัน การเปิดการปิดช่องแบตเตอรี่ก็เหมือนทั่วไปหมุนซ้ายเอาออกหมุนขวาเอาเข้านะ แบตเตอรี่ใช้แค่ ทัน ดับเบิล เอ แค่หนึ่งก้อนเท่านั้น เหมือน พี วี เอส สิบสี่ หรือกล้องตาเดี่ยวนั่นเอง แต่อันนี้มีสองตา ซึ่งเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย หัวบวกเข้าก่อน อย่างนี้ แล้วก็หมุน เวลาเราหมุนแบตเตอรี่เข้าเนี่ย เราก็ต้องมั่นใจว่าเออเราหมุนมันแน่น จริงๆเพราะว่าถ้าเราหมุน ได้ไม่แน่นเนี่ย เวลาเราใส่อยู่แล้วเราเดินหรือยิงปืนหรือทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับ เวลาเราใช้ Night Vision เนี่ยมันจะ ดับดับติดติดโดยอัตโนมัติ ซึ่งหลายๆคนในเอ่อ Army เนี่ยชอบบ่นว่าทำไมมันดับดับติดติดมันเสียอะไรหรือเปล่าซึ่ง แก้แก้ไขปัญหาด้วยการ ใส่แบตเตอรี่ให้แน่นๆแค่นั้นก็ ใช้งานได้ปกติแล้วนะ ปุ่มเปิดปิดก็จะอยู่ตรงนี้ ปุ่มเปิดเปิดก็แค่หมุนตามเข็มนาฬิกา ปั๊บ ปิดก็แค่หมุนทวนเข็มนาฬิกานะ แล้วคุณอยากจะเปิด ไอ อาร์ คุณแค่กด ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ แล้วมันก็จะเปิด ไอ อาร์ ซึ่งตอนนี้มองไม่เห็นในกล้อง แต่เดี๋ยวเราจะไป สาธิตให้ดูกันข้างนอกนะ ผ่านไอตัว Night Vision นี่แหละ เราก็จะมาให้ดูกันว่าเวลาเราติดหมวกเนี่ยมันเป็นยังไง โอเค อุปกรณ์ติดหมวกนะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะติดหมวกได้เนี่ย เราต้องซื้อขาตัวนี้มาก่อน ซึ่งเป็นขาจาก Wilcox จี สามสิบสี่ นั่นเองนะ ซึ่งพอได้มาแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันมีไอตัวนี้ ปรับไปทางนู้นเพื่อที่จะเอาขาล็อกไปทางนี้เพื่อที่จะเอาขาขึ้นนะ เราก็ต้องปรับเอาขาขึ้นก่อน แล้วก็ใส่ไปใน shroud หมวกของเรา ซึ่งยากนิดนึง แต่ผมบอกเลยว่ายิ่งยากยิ่งดี มันจะได้แน่นๆนะ มันไม่แน่นเวลาเราเดินเวลาเราทำอะไรเนี่ย มันก็จะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมันก็จะขยับ ปั๊บ โอเค ใส่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็จะเห็นได้ว่าไอตัวเมาส์เนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ ก็จะเห็นได้ว่าไอตัวของเรามันก็จะเป็นตัวแนวเดียวกันนะ เราก็สไลด์เข้าไปได้เลย เราก็จะได้ Night Vision ติดหมวกแบบนี้นะครับ โอเค เวลาเราใส่ก็ปรับหมวกตามขนาดตาของเรานะโอ้ติดชิ้นด้วยไม่ติดก็ได้ช่างแม่ง ตอนนี้เราก็อยู่ใน position ที่ Night Vision เนี่ยเก็บเข้าชิดหัวเรานะอย่างนี้เพื่อที่จะให้น้ำหนักเนี่ยมันเข้ามาอยู่ข้างใน แต่พอเราจะใช้เนี่ยเราต้องปรับออกไปอย่างนี้ก่อน น้ำหนักมันก็จะถ่วงไปข้างหน้ามากขึ้น แต่พอเราเอาลงมา มันก็จะโอเคเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็จะปรับตัว Night Vision นะโอเคพอเราจะเอาขึ้นเราก็เอานิ้วโป้งเนี่ย มันจะมีปุ่มกดปุ่มล็อกตรงนี้ กดปุ๊บ แล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้ได้เลย มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ ก็ถูบลงมา มันจะได้ชิดกับหมวกนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปเดินดู ซึ่ง condition ที่เราจะไปเดินดูในกล้องกันเนี่ย ก็จะเป็นสาม condition หนึ่งคือ condition ในการเดินในเมือง การเดินในถนน ในแสงไฟที่ที่มีแสงไฟเยอะๆ ดูแล้วมันเป็นยังไง ที่สองคือการเดิน ในป่าซึ่งที่เป็นที่ที่มีไฟน้อยหรือแทบจะไม่มีไฟ ซึ่งจะใช้แสงจาก ดวงจันทร์อย่างเดียวเลยในการมองเห็น อีกที่ที่หนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นที่ข้างในในบ้านในตึก ซึ่งจะเป็นที่ที่มืดสนิทไม่มีแม้แต่ไฟอะไรทั้งนั้นนะเราก็จะมาดูกันว่า Night Vision ตัวนี้ทำงานได้ดีขนาดไหน โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ใน เรียกว่าหมู่บ้านที่มีแสงไฟ ค่อนข้างจะเยอะอยู่ ถ้าดูจากกล้องเปล่าๆ ถ่ายด้วย โฟร์ เค ก็จะเห็นได้ว่า มีแสงไฟรอบๆ สามารถมองเห็นได้ รอบๆเลย คราวนี้เราก็จะมาดู ผ่าน Night Vision ปั๊บ ก็จะเห็นได้ว่า เราสามารถเห็นทุกอย่างได้เหมือน ตอนกลางวันเลยทีเดียว แต่ไอตัวแสงไฟเนี่ยก็จะ ให้ ทำให้เลนส์มันเป็นวงๆนิดนึง เวลาใช้ในเมืองก็อาจจะมองยาก ขึ้นมานิดนึง นะ ซึ่ง การที่มี Night Vision เนี่ยทำให้เรามองไกลได้ถึง สุดนู่นเลย เวลามองใกล้ๆ มองตรงแสงก็จะเป็น เป็นเงาๆแบบนี้ มี Night Vision ไม่มี Night Vision โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในป่าที่ค่อนข้างมืดอยู่พอสมควร เห็นได้ในกล้องว่าแทบจะไม่เห็นอะไรเลย มีแสงไฟอยู่ริมๆตรงนู้น แสงไฟอยู่ข้างๆตรงนี้ แล้วก็ แทบไม่มีแสงไฟแล้วรอบๆ โอเค นี่คือด้วยตาอะไร นี่คือ Night Vision จะเห็นได้ว่ามันเอาแสง ที่มีทั้งหมดเนี่ยมา เอ่อ amplify ก็คือทำให้มันกระจายออก แล้วก็ เข้ามาอยู่ในตาเรา ไอ้ที่เห็นวิบวิบวิบที่เป็นจุดๆๆเนี่ยก็คือ แสง ไอ อาร์ จากกล้องผม ก็ ซึ่งความชัดเนี่ยก็ถือว่าชัดเจนได้ทีเดียวเลยทีเดียวแหละ ซึ่งมองไปตรงสะพานตรงนู้นก็สามารถเห็นได้ในขณะที่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่า เราแทบจะไม่เห็นอะไรเลย หลังจากไฟที่มันอยู่ตรงนั้นนะ แต่ถ้าเรามองผ่าน Night Vision เนี่ย จะเห็นได้ว่า เราสามารถเห็นไปถึงหลังเขาตรงนั้นได้เลย รวมถึงที่มืด ที่ ตรงใต้สะพาน ทางรถไฟ ซึ่งมองด้วยตาเปล่า ไม่เห็นอะไรสักอย่าง แต่มองด้วย Night Vision เราจะสามารถเห็นได้แทบทุกอย่างทุกดีเทลเลยทีเดียว โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในห้อง ที่ยังพอมีแสงเข้ามาบ้างนะ ก็จะเห็นได้ว่า คอมอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ก็จะมองอะไรไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ใส่ Night Vision ปุ๊บ จะเป็นแบบนี้ ก็จะเห็นแทบทุกอย่างเลย ก็จะเห็นได้ว่าประตูนู้นเปิดอยู่ด้วย แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่า เราจะไม่รู้เลยว่ามันเปิดอยู่ ข้อแตกต่างระหว่าง Night Vision กับตาเปล่า ซึ่งอันนี้คือที่ที่มี แสงพอที่จะลอดเข้ามาอยู่ นะ จะเห็นได้เห็นเงาเห็น แสงที่ลอดเข้ามาจากในหน้าต่าง ในห้องนี้ก็ เป็นที่ที่ไม่มีแสงเลย มองรอบๆ คือไม่เห็นอะไรแม้แต่อย่างเดียว ถ้าเราไม่มีไฟ แต่ถ้ามองผ่าน Night Vision จะเห็นได้ว่าผมอยู่ในห้องน้ำ ซึ่ง จะเห็นได้ทุกอย่าง ปั๊บ โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่เดิม ซึ่งทุกคนเนี่ยได้เห็นไปแล้วว่า performance ของ Rnv-31 จาก Rex Tactical เนี่ยเป็นยังไง ก็ เอาไป พิจารณากันได้ก่อนที่จะซื้อเข้ามาใช้ ไปยิงปืนหรือไป เล่น Airsoft หรือทำอะไรก็แล้วแต่นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยในความคิดเห็นของผมเป็น ตัวที่ เป็น Night Vision สองตา ที่เป็นตัว Analog ของแท้ ที่ถูกที่สุดที่ซื้อได้นะครับ ซึ่ง ผมคิดว่า performance ของมันเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็น ตัวที่คุ้มค่าที่สุดแล้วใน Market ตอนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้ไป กู้ภัยหรือไปออกรบอะไรเนี่ย ตัวเนี้ย สามารถใช้เอาไปยิงปืนกลางคืนได้ เอาไปเล่น Airsoft กลางคืนได้เนี่ย ผมว่าตัวเนี้ย เป็นตัวที่เหมาะเลยสำหรับสำหรับหลายๆคนที่ มองหา Night Vision สองตาตัวนี้เนี่ยเป็น entry level ที่ ทำให้คุณเข้ามา ในวงการ Night Vision ได้อย่างถูกที่สุดเท่าที่จะหาได้แล้วนะ สำหรับใครที่อยู่อเมริกาเนี่ยก็ตามไปเช็คกันได้ที่เว็บไซต์ อาร์ ไอ เอ็กซ์ Rix Tactical ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ถ้าใครที่ชอบรีวิวก็กดไลค์กด subscribe และอยากให้รีวิวอะไรต่อ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่าง โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ Peace.